สำหรับใครที่รอสั่งจอง iPhone 13 ผ่าน Apple Store ออนไลน์เนี่ย มาดูคลิปนี้เลยนะครับ เพราะผมจะมาแนะนำออเดอร์ออนไลน์ผ่านแอปใน iPhone iPad คุณ แต่บอกก่อนนะครับ เนื่องจาก iPhone 13 ยังไม่ออก ผมเลยยังไม่สามารถโชว์วิธีการสั่งโดยผ่าน iPhone 13 ได้ ไปดูกันเลย จอง iPhone 13 ผ่านแอป Apple Store เริ่มสั่งจองได้ 1 ตุลาคมนี้นะครับ มาดูวิธีการสั่งกันดีกว่า โดยให้เพื่อนๆ เปิดแอป Apple Store ขึ้นมาได้เลยนะครับ เป็นรูปไอคอนแบบนี้ หลังจากนั้นก็ให้เพื่อนๆ ไปเลือกที่ iPhone แล้วก็หา iPhone ที่คุณต้องการ เนื่องจากปัจจุบัน iPhone 13 ยังไม่เปิดให้สั่งซื้อ ผมเลยขอเลือก iPhone 12 ให้เพื่อนๆดูก่อน เลือกสีความจุที่เพื่อนๆต้องการได้เลยนะครับ หากใครต้องการผ่อนชำระเนี่ย ทางแอปก็มีนะครับ รายละเอียดเช็คได้ตามภาพนี้เลย หรือผมจะทิ้งลิงก์ไว้ ต่อมาก็ให้กดใส่ถุงได้เลยนะครับ เมื่อเราหยิบใส่ถุงแล้วระบบจะให้เราชำระเงิน ก่อนที่จะชำระเงินเขาจะมีให้ใส่ว่าเราต้องการคำอวยพรไหม อันนี้ฟรีนะ แต่ถ้าใครต้องการชุดของขวัญจาก Apple เนี่ย เพื่อนๆต้องเสียเงิน 190 บาทนะครับสำหรับคนที่จะเอานะ ต่อมาก็กดชำระเงินได้เลย ตัวอย่างเป็น iPhone 12 นะครับ เนื่องจากของมีอยู่ที่ Central World เราสามารถเลือกไปรับที่ร้านได้เลยนะ หรือจะรอรับอยู่หน้าบ้านส่งฟรีตามเวลาที่กำหนด ราคาเขาก็จะแจ้งชัดเจนอยู่ด้านล่างนะครับ แล้วก็เลือกช่องทางชำระเงินได้เลยนะ เราจะชำระผ่านบัตรเครดิตก็ได้ มีผ่อน 0% อยู่ เมื่อเราเลือกช่องทางการชำระแล้วก็ให้กดส่งคำสั่งซื้อได้เลยนะครับ เพิ่มเติมนะ หากเราต้องการสั่งซื้อผ่านแอป Apple Store นี้ ระบบจะซิงค์ข้อมูลจาก Apple ID ของเราอัตโนมัติเลย ถ้าเราใส่ไว้ที่เครื่องนะ สิ่งที่เราต้องมาใส่ก็คือช่องทางการชำระเงิน เพราะที่อยู่อะไรเขาซิงค์ไว้ให้หมดแล้ว และ 1 ตุลาคมนี้นะครับ iPhone 13 Series จะเปิดให้เราจองได้แล้วนะ ส่วน iPad 9 กับ iPad mini เนี่ย เขาเปิดให้เราจองได้แล้ว หากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์สนับสนุนพวกเราด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe ให้ memologic ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมา ส่วนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ แค่คิดชีวิตก็เปลี่ยนแล้ว